ต้องตอบข้อนี้ให้ถูกนะฮะคำถามนะครับของปี
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึงปี สองพัน นะครับ ถามว่ารถยนต์ยี่ห้อ Honda ลืมยี่ห้ออื่นเลยนะฮะ รุ่น ซี อาร์ วี เปิดตัวครั้งแรกในปีคริสตศักราชเท่าไหร่ครับ
ซี อาร์ วี ซี อาร์วี
ตอนนี้นี่ซี อาร์ วี ออกมาแล้วกี่รุ่นครับในบ้านเรา
ตอนนี้ generation ที่ที่ขายอยู่นะครับเป็นสำหรับบ้านเรานะครับเป็น generation ที่สาม
ครับ generation ที่สาม
ครับผม generation ที่สาม
ที่ถามก็คงเป็น generation แรกสุด
generation แรกครับ เป็น generation แรกที่
นะฮะ
เอ่อเป็นเป็นเป็นรถเหมือนกับว่าแนวคิดใหม่ของของ Honda ที่นำเข้ามาทำตลาดในในระยะเวลานั้นนะครับ
ครับ
กระแสตอบรับดีมากก็เป็นรถที่ชื่นชอบของสุภาพสตรีอีกเหมือนกันถ้าจำไม่ผิดน่าจะเปิดตัวในช่วงปีคศนะครับ
ครับ ครับ
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับถ้าถูกเสมอนะฮะเล่นต่อนะครับมาดวลกันต่อในข้อที่สองถ้าผิดนะครับคุณประจวบนะครับเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้รถมือสองในคืนนี้ทันทีนะครับคำตอบนะครับผิดครับและคุณประจวบนะครับเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้รถมือสองครั
เก้า ดีด้วยดีด้วย
บโอ้โห
ดีครับดีครับ
โอ้โหคุณ sirithoon นะคุณ sirithoon พลาดตรงไหนคุณทราบไหมฮะคุณประจวบครับ ซี อาร์ วี เนี่ยเปิดตัวครั้งแรกคริสตศักราชอะไรครับ
ผมว่าน่าจะเป็นปีหนึ่งเก้าเก้าหก
อ่า
ถูกต้องนะครับ
ครับ
ต้องยอมเลยนะฮะ
อืม
Honda ซี อาร์ วี เป็นรถตรวจการ หรือที่เรียกกันว่ารถ เอส ยู วี ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมากยี่ห้อหนึ่ง โดยมีการนำเข้ามาเปิดโฉมเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก จุดเด่นของรถอยู่ที่ระบบกึ่งขับเคลื่อน สี่ ล้อ ทำให้เหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัว สามารถปรับเบาะเพื่อใส่สัมภาระเพิ่มเติมได้เมื่อต้องการเดินทางไกล และสำหรับรถ Honda ซี อาร์ วี ในรูปโฉมปัจจุบัน นับได้ว่าออกมาเป็นรุ่นที่ สาม ของซีรีส์นี้แล้วสนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ผู้ผลิตเบียร์ช้าง เบียร์เหรียญทองระดับโลกของไทย Camry True Spirit True Leader บ้านพัดสอนความสวยที่เหนือกว่าคุ้มค่าด้วยคุณภาพ สบายเพย์ช่องทางใหม่จ่ายสะดวกจาก ดี แท็ก Postpaid ระบบรายเดือน Benz เอ็น เค ศูนย์รวม Benz คุณภาพเหนือระดับดูแคตตาล็อกออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม
ได้เลยครับ ไม่ไปกูไปนะเฮ้ย อ่าก่อนอื่นนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับคุณประจวบบุญภูลก่อนนะครับที่คืนนี้นะฮะฝ่าฟันเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้รถมือสองได้นะครับ
ครับ ครับ
พิสูจน์หลายๆอย่างแล้วเรียบร้อยนะครับยังไงภูมิใจได้แน่นอนนะครับสำหรับแฟนพันธุ์แท้ในค่ำคืนนี้นะครับคุณประจวบนะครับนะนอกจากที่จะเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้รถมือสองแล้วนะครับถ้าตอบคำถามสุดท้ายนะครับอยู่ในกระเป๋านี่นะฮะตอบคำถามนี้ถูกนะครับของรางวัลนี่นะฮะ Benz เอ็น เค นะครับรออยู่นะฮะตั้งแต่ต้นรายการแล้วนะครับสวยนะครับหรูนะฮะสีดำอุ้ยขับเท่สาวเหลียวเลยนะฮะก็จะเป็นของคุณประจวบด้วยเช่นกัน
ครับ
นะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับของรางวัลของคืนนี้นะฮะยังมีรออยู่ข้างหลังอีกเยอะแยะมากมายนะครับแต่นะฮะถ้าตอบคำถามนี้ถูก รางวัลอีกหนึ่งอย่างนะครับที่คุณประจวบนะจะได้ก็คือการได้ไปออกทีวีอีกรอบหนึ่งปลายปีนะนะฮะไปชิงชัยสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีนะครับมีรางวัลใหญ่รออยู่นะครับบ้านจากโครงการบ้านพัดสอนความสวยที่เหนือกว่าคุ้มค่าด้วยคุณภาพนะครับรถยนต์อีกหนึ่งคันเลยนะฮะคราวนี้เป็นป้ายแดงเลยนะฮะโตโยต้าคัมรี่นะครับรวมแล้วมูลค่ากว่าสี่ล้านบาทนะครับจากน้ำดื่มตราช้าง นี่นะฮะแล้วทางด้านนี้นะครับคุณประจวบครับนี่ฮะ trophy สุดยอดแฟนพันธุ์แท้รถมือสองนะครับของคุณประจวบนะครับได้รับไปแล้วนะครับ trophy สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ครับ กอดได้ดีใจได้เฮฮาได้จูบได้นะฮะตรงนี้นะครับ trophy สุดยอดแฟนพันธุ์แท้นะครับมาทางด้านนี้นะครับประกาศนียบัตรทองคำนะครับจากบริษัทเอพิกเอเชียในเครือของห้างทองเล่งหงนะครับมอบประกาศนียบัตรทองคำนะฮะทองคำแท้ๆเลยนะครับมอบให้คุณประจวบไปด้วยครับ และตรงด้านนี้นะฮะของรางวัลทั้งหมดที่อยู่ตรงด้านนี้นะไม่ว่าจะเป็นเบนซ์นะฮะแล้วก็นิตยสารที่เป็นสมาชิกอยู่ตรงนี้นะครับของรางวัลตรงนี้นะครับสนับสนุนโดยสบายเพย์นะครับจาก ดี แท็ก Postpaid ครับ คราวนี้นะฮะมาลงรายละเอียดกันนิดนึงนะครับของรางวัลที่ว่านะฮะนี่ตรงนี้นะครับบริษัทวัตตะคลาสสิฟายจำกัดนะครับมอบหนังสือรถวันนี้นะฮะและหนังสือป้ายแดงนะครับให้เป็นสมาชิกไปเลยนะครับฟรีตลอดชีวิตครั
โอ้โห
บ
ครับ
ก่อนหน้านี้นี่ต้องซื้ออ่านนะฮะเปิดดูนะเดี๋ยวนี้นะครับโอ้โหคุณจะ
ใช่ชอบมากครับ
มีเล่มกี่เล่มกี่เล่มออกนะครับคุณประจวบได้เป็นเจ้าของเลยนะฮะดูฟรีไปฮะดูสบายตลอดชีวิตเลยนะฮะ ไฮไลท์ของคืนนี้ครับคุณประจวบครับมาทางด้านนี้เลยนะฮะเห็นอยู่ตรงนี้ไหมครับสีดำมาเมื่อมนี่ฮะสวยจริงๆนะครับ
ครับ
ทางด้าน Benz เอ็น เค นะฮะวันนี้ผู้ใจดีของเรานะครับ Benz เอ็น เค ศูนย์รวม Benz และรถสปอร์ตคุณภาพเหนือระดับนะครับมอบรถ Benz สามร้อย อี นะครับให้กับสุดยอดแฟนพันธุ์แท้รถมือสองก็คือคุณประจวบนี่เองนะฮะซึ่งการันตีโดยคุณก่อเกียรติกฤษดาธานนท์นะครับมีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปีในวงการนี้นะฮะคิดจะซื้อขายเบนซ์มือสองทุกครั้งนะครับคิดถึง Benz เอ็น เค นะครับดูแคตตาล็อกออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เอ็น เค ดอท คอม ครับ เฮ้มาเลยฮะมาดูเลยนะครับโอ้โห
สุดยอดครับ
สุดยอดครับ
รถในฝันครับ
รถในฝันฮะ
สภาพนี่เยี่ยมมากเลยครับ
ภาพภายในนี่ระดับ สภาพนางฟ้านะฮะ
กิบกิบ
ให้รูปให้คำก่อน
ครับ
นะฮะแต่เดี๋ยวถ้าตอบคำถามตรงนี้นะฮะในกระเป๋าเอก
ครับ
จบเรียบร้อยเนี่ยตอบถูกเนี่ยขับกลับบ้านไปเลยนะฮะตอนนี้นะครับคุณประจวบนะฮะเข้ามาทางด้านนี้นะครับอ่าเรียบร้อยนะฮะแต่ต้องตอบคำถามในกระเป๋าเอกให้ถูกก่อนนะครับตอนนี้คุณประจวบนะครับอยู่ที่แท่นของน้ำดื่มตราช้างครับ แม่อยากให้ได้ไปทั้งหมดนะฮะแต่คุณประจวบนะครับต้องสมาธิดีๆนะครับแล้วก็เรียกพลังครับเรียกความรู้ที่มีอยู่ทั้งหมดฮะประสบการณ์ที่มีทั้งหมดออกมาให้ได้นะครับพิชิตคำถามสุดท้ายของเราในวันนี้ให้ได้นะครับ
ครับ
คำถามสุดท้ายนะครับกับสุดยอดแฟนพันธุ์แท้รถมือสองนะครับ ตามปกติแล้วนะครับผู้ที่ดำเนินธุรกิจซื้อขายรถมือสองก็มักจะเป็นบุคคลธรรมดาทั่วๆไป นะครับหรือไม่ก็เป็นบริษัททั่วๆไปที่ดำเนินธุรกิจด้านนี้โดยเฉพาะนะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือมีบริษัทผลิตรถยนต์รายหนึ่งนะครับที่นอกจากจะมีโชว์รูมรถป้ายแดงแล้วยังมีการเปิดโชว์รูมที่ทำธุรกิจซื้อขายรถมือสองเพียงอย่างเดียวอีกด้วย ซึ่งถือได้ว่าสร้างความฮือฮาในหมู่ที่สนใจรถมือสองเป็นอย่างมาก คำถามนะครับ ถามว่าบริษัทผลิตรถยนต์ที่เปิดโชว์รูมซื้อขายรถยนต์มือสองเพียงอย่างเดียว คือบริษัทผลิตรถยนต์ยี่ห้อใดใช้ชื่อในการดำเนินธุรกิจซื้อขายรถมือสองว่า อะไร เปิดอย่างเป็นทางการสาขาแรกเมื่อเดือนอะไร ปีพศอะไร ยังไม่หมดนะครับและในปัจจุบันมีสาขาทั้งหมดกี่สาขาครับ
โอ้โห อืม เครียดเลยครับ
เป็นไงครับคำถามของเรานะฮะ
อืมคำถามนี้สุดยอดจริงๆนะครับ ยากมากๆอืม
อืม ต้องสมาธินิดนึงนะครับตั้งสมาธินะฮะรวบรวมสิ่งที่เราเคยรู้นะครับคุณประจวบต้องสู้กับคำถามข้อนี้ครับ
ขอไว้บอร์ดได้ไหมครับ
ขอไว้บอร์ดครับ หนึ่งคำถามนะครับกับสุดยอดแฟนพันธุ์แท้รถมือสองนะครับถ้าตอบถูกนะฮะคุณประจวบนะครับจะได้เข้าไปชิงชัยสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีนะครับและของรางวัลมากมายมหาศาลในคืนนี้นะจะเป็นของเขาคนเดียวครับ
อื้อหือ
สี่คำตอบครับ
พศพศ เปิดอย่างเป็นทางการใช่ไหมครับ ในคำตอบข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยผมค่อนข้างจะชัวร์นะครับ เพราะว่าเคยเคยได้ยินมานะฮะว่าบริษัทผลิตรถอันเนี้ยเขาออกมาทำเองมามาขายรถมือสองนะฮะแล้วก็การันตี
ครับ
นะครับแล้วก็ใช้ชื่อ ชื่อเนี้ยนะครับแต่ในตัวเลขของการที่เปิดเป็นทางการนะครับว่าเดือนพศอะไรเนี่ย และมีกี่สาขา ตรงนี้ เครียดนะฮะ
ถือว่าคุณประจวบนะครับข้อนี้ก็ไม่ง่ายเลยนะครับเป็นคำถามยากจริงๆนะครับเพื่อพิสูจน์ความเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้รถมือสองนะฮะ
จำนวนสาขานี่ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าโชว์รูมรถเนี่ยมีค่อนข้างจะมากบางทีเขาก็ไม่มีขายรถมือสองก็จะขายรถใหม่อย่างเดียว
อืม
นะฮะ แต่ปีพศเนี่ยผมคุ้นๆแล้วนะฮะ สองห้าสี่ ตอนนี้ที่ผมติดคือผมติด เอ่อเดือนที่เปิดเป็นทางการกับพศนะฮะ
ก็คือเดือนกับพศ
ครับผมกำลังไล่นึกย้อนกลับไปว่าตอนนั้นที่เขาขายรถมือสองเนี่ย
ครับ
เป็นโมเดลไหนแล้วผมจะคิดกลับไปว่า
อ๋อ
ฮะ ปีสี่ ตรงนี้ไม่มั่นใจครับต้อง ต้องเรียนตรงๆนะฮะเพราะข้อมูลตรงนี้ ส่วนใหญ่จะจะ คิดมาแต่ในทางที่เป็นพวกเต็นท์รถซะส่วนใหญ่นะฮะที่ที่รวบรวมข้อมูลมานะฮะตรงนี้ค่อนข้างจะ
โอ้โห นะฮะเพราะว่า
ข้อมูลไม่ไม่ไม่เคลียร์
เพราะว่ารายการแฟนพันธุ์แท้นะครับเราถามครอบคลุมทั้งหมดเลยนะฮะทุกทั้งธุรกิจเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเต็นท์รถนะครับหรือบริษัทรถที่มาทำธุรกิจรถมือสองเองนะฮะ โอ้โหคุณประจวบจะมาตกม้าตายในข้อสุดท้ายนี่หรือเปล่านะครับ บอกว่าไม่แน่ใจนะฮะ
ต้องต้องขอขอตอบแล้วกันนะฮะ
ขอตอบนะครับ โอ้โห หันไปใส่หน้ากองเชียร์นะฮะโอ้โหคุณประจวบนะครับอย่าทำให้ผมใจหายสิครับเบนซ์ สามร้อย อี รออยู่นะฮะ คุณประจวบสองคำตอบแรกนะครับที่บอกว่า ชัวร์แน่นอนก็คือบริษัท ที่ผลิตรถยนต์บริษัทนั้นกับชื่อที่ใช้ในธุรกิจนั้นนะฮะ
ฮะ
สองคำตอบแรกคืออะไรครับ
บริษัทรถยนต์โตโยต้าครับ
และใช้ชื่อในการดำเนินธุรกิจซื้อขายรถมือสองว่า
โตโยต้าชัวร์ครับ
ต่อมานะครับว่าโตโยต้าชัวร์นะครับ และคาดว่าสองอันนี้น่าจะชัวร์ด้วยนะครับ แต่คำถามที่เราถามอีกสองคำถามนะบอกว่าเปิดอย่างเป็นทางการสาขาแรกเมื่อเดือนอะไรปีพศอะไรแล้วก็ปัจจุบันนะครับมีทั้งหมดกี่สาขา ผมถามนิดนึงครับคุณประจวบครับที่คุณประจวบบอกว่าคุณจะดึงเอารถรุ่นที่ขายในปีนั้นนะฮะ เอามาเป็น หลักสำคัญในการย้อนกลับไปว่าเปิดในเดือนและปีอะไรเนี่ย คุณเลือกรถยนต์รุ่นอะไรออกมาครับ
ผมผมเลือก Corolla Altis นะฮะน่าจะมีขายในช่วงนั้นเท่าที่ผมจำได้คือเห็นผ่านตาในหนังสือนิตยสารรถนะฮะ
ฮะ
แล้วก็บริษัทนี้เขาก็ออกมาทำ ซื้อขายรถ โดยการการันตีรถของยี่ห้อเขานะฮะในการทำเป็นรถมือสองนะฮะ เปิดอย่างเป็นทางการฮะตัวเลขนี้ก็
ครับ
ไม่ชัวร์นะฮะต้องขอเดานะ
โอ้โหขอเดานะฮะตอบมาว่าอะไรนะครับเดือน
ครับ เดือนกุมภาพันธ์ครับ
เดือนกุมภาพันธ์
พศสองห้าสี่ห้า
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และสาขาที่เปิดมีจำนวนทั้งสิ้น
สิบสองสาขาครับ
สิบสองสาขา ตอบออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับสี่คำตอบนะครับ คนที่จะมาเฉลยคำถามในข้อนี้นะฮะเป็นผู้ที่คร่ำวอดอยู่ในวงการรถยนต์บ้านเรามานานเลยนะครับเอ่ยชื่อไปนะฮะแฟนๆรถยนต์นักเลงรถยนต์เนี่ยฮะรู้จักกันทั่วเลยนะครับคร่ำวอดอยู่ในวงการรถยนต์มานานหลายทศวรรษนะครับเป็นหนึ่งในโต้โผใหญ่ในการจัดงานโชว์รถยนต์เนี่ย ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับในเมืองไทยนะครับดรประจินเอี่ยมลำเนานะครับลองไปฟังเฉลยจากดรประจินเอี่ยมลำเนาครับ
ขอแสดงความยินดีกับ แฟนพันธุ์แท้ รถยนต์มือสอง ธรรมดาแล้วนะครับ การขายรถยนต์มือสองเนี่ยครับจะเป็นบุคคลธรรมดา หรือเต็นท์นะครับที่จำหน่ายรถมือสอง แต่ ปัจจุบันนี้นะครับ มีโชว์รูม อยู่บริษัทหนึ่งนะครับขาย รถป้ายแดงแล้วนะครับ ยังมีโชว์รูม ใหญ่นะครับที่ขายรถ มือสองอย่างเดียว บริษัทนั้นคือ โตโยต้าครับ ใช้ชื่อว่าโตโยต้าชัวร์ เปิดทำการ เมื่อเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และ ปัจจุบันนี้นะครับมีถึง สิบสี่ สาขาครับ
โอ้โหครับผิดนะครับ แม่น่าเสียดายครับคุณประจวบครับ โอ้โหไปพลาดในข้อที่ตัวเองบอกว่าไม่แน่ใจจริงๆนะฮะเชิญทางด้านนี้เลยครับคุณประจวบตบมือให้คุณประจวบด้วยครับ โอ้โหไม่เป็นไรนะครับเสียดายแทนนะฮะ เชิญทางนี้ด้วยนะครับทั้งคุณ sirithoon และคุณพีรพัฒน์นะฮะ
คำถามยากมาก
เออมันยากยากยาก
ยากค่อนข้างจะยาก
คุณพีรพัฒน์ได้ไหมครับข้อนี้
เออสาขาสาขาได้ครับแต่ว่าวันเดือนปีไม่ได้ครับ
โอ้โหคุณ sirithoon นะคราวนี้คำถาม
ผมได้วันเดือนปีแต่จำสาขาไม่ได้
โอ้โห เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณประจวบไม่ต้องเสียใจนะครับมาถึงตรงนี้นะฮะคุณประจวบไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะยังไงนะฮะเราพิสูจน์ความสามารถในการเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้รถมือสองเรียบร้อยแล้วนะครับ แม่นะฮะแล้วตอนนี้นะครับบริษัทวัตตะคลาสสิฟายจำกัดนะครับก็ยังไม่ได้มอบนะฮะหนังสือ รถป้ายแดงนะฮะแล้วก็หนังสือรถวันนี้นะครับที่บอกฟรีตลอดชีวิตนะฮะแล้วก็พร้อมทั้ง Benz เอ็น เค นะครับที่ตรงนี้เนี่ยจัดรถ Mercedes-Benz นะฮะ สามร้อย อี มารอเราอยู่ตรงนี้นะฮะของรางวัลตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้ไปไหนนะครับไม่ต้องตกใจนะฮะของรางวัลตรงนี้นะฮะเราจะเก็บเอาไว้นะครับให้กับผู้เข้าแข่งขันในครั้งต่อไปเราจัดกันอีกนะฮะแล้วคุณประจวบก็มีโอกาสเข้าแข่งขันด้วยนะฮะแฟนๆรายการทางบ้านนะครับก็มีโอกาสที่จะเข้าแข่งขันสุดยอดแฟนพันธุ์แท้รถมือสองในโอกาสต่อไปเช่นเดียวกันนะครับกลั่นความรู้สึกให้เอกฟังนิดนึงครับเพราะผมก็เสียดายแทนนะฮะเพราะรถที่จอดรออยู่ตรงนี้แล้วกุญแจเสียบอยู่แล้วรอคุณประจวบสตาร์ทกลับบ้านเท่านั้นเอง
ก็รู้สึก นิดนึงนะครับแต่ว่าก็รู้สึกวันนี้ก็ดีใจแล้วครับได้มาถึงขนาดนี้นะครับเป็นแฟนพันธุ์แท้ของรถมือสองเนี่ยก็ถือว่า
ฮะ
มาได้ไกลกว่าที่คิดนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าสนุกสนานมากนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีโอกาสเนี่ยผมจะ กลับมาทำใหม่อีกครั้ง
ไม่ยอมแพ้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
แต่โทฟี่ที่ยืนยันความเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้รถมือสองของคุณประจวบตรงนี้นะครับมอบให้ไปเลยครับ อย่าลืมนะครับคนที่มีความรู้ความรักนะครับในเรื่องราวของรถมือสองนะครับติดต่อทีมงานเราเข้ามานะเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างนี้แล้วนะครับติดต่อเข้ามามาพิสูจน์ความสามารถกันและคุณประจวบนะครับแล้วก็อาจจะเป็นคุณพีรพัฒน์ด้วยหรืออาจจะเป็นคุณ sirithoon หรืออาจจะเป็นคนอื่นๆด้วยนะฮะอาจจะมาพิสูจน์ความสามารถกันอีกตรงนี้นะครับของรางวัลยังรออยู่วันนี้แฟนพันธุ์แท้สวัสดีครับ ครับของรางวัลมหาศาลนะครับมอบพระผงจตุคามรามเทพรุ่นหลักเมืองมหามงคล ห้าสิบ นะครับรูปหล่อพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชนะครับแผ่นยันทองคำแท้นะรุ่นหลักเมืองมหามงคลมอบพระผงจตุคามรามเทพรุ่นรวยเงินสดปลดหนี้ทวีทรัพย์นะครับพิมพ์นำฤกษ์จำนวนทั้งสิ้นเก้าองค์เหรียญพลีจตุคามรามเทพรุ่นรวยเงินสดปลดหนี้ทวีทรัพย์สามสิบองค์เทวรูปจตุคามรามเทพนะครับรุ่นรวยเงินสดปลดหนี้ทวีทรัพย์นะครับในพิธีนำฤกษ์นะฮะไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ที่พระผงสุริยันจันทรานะครับหรือจตุคามรามเทพ
สวยมากสวยมากสวยมาก
รุ่นแรกนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับมูลค่ากว่า ห้าแสนบาทนะครับถามว่าพิธีปลุกเสกจตุคามรามเทพรุ่นบูรณะเจดีย์รายสี่ห้าทั้งสี่ครั้งนั้นนะครับถ้านับทางจันทรคติจะตรงกับขึ้นหรือแรมกี่ค่ำและตรงกับเดือนอะไรครับ โอ้